น่ากินก็
น่ากินมาก
โอ้มาคูเมอร์แล้วเด้อ น้ำพริกคามะ น้ำพริกข่ากับ ไก่ทอดแม่น้ำโขงปะ ทุกคนวันนี้แอร์รถพังตอนแรกคิดว่าน้ำยาแอร์น่าน่าจะหมดเนาะรถมาขับมาแปดถึงเก้าปีสรุปเครื่องแอร์พังต้องเปลี่ยนยกเซ็ตเดือนนี้เป็นเดือนมหากาพย์การใช้เงิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เป็นตุ่มนะเป็นโอ่งเป็นโอ่งเป็นอ่างเลยเดือนนี้ใช้เงินแบบเยอะมากจริงๆทุกคนขา รับสมัครลูกค้าจำนวนมากเพราะว่าตอนนี้โอเดตใช้เงินเยอะมาก เป็นแสนแล้วก็เดือนนี้เนาะ ใจเยอะมากอืมพาสาธุ
เป็นล้านละ
ทำหน้าผากซ่อมรถเช็คสภาพรถ
ทำคาง
คางแล้วก็เอารถ
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางรถ แล้วก็เปลี่ยนแอร์อีก
ครบพอดียี่สิบล้านบาท
สาธุ กินเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆข้าวเหนียวกระติบเล็กๆ กินไม่อิ่มต้องกินสองกระติบ <laughs> น้องนุ่นไปรับมาทุกคนเพราะว่าไม่มีรถเอารถทิ้งไว้ที่ศูนย์
โอเดตต้องใส่รถไถมา
ใช่น้องนุ่นแบบว่าเดี๋ยวไปรับเองที่จริงน้องนุ่นจะไปจองรถอีกคันหนึ่งแต่โอเด็ดห้างไว้ก่อน
ไม่ที่จริงโอเดตจะซื้อแคมรี่แล้วทุกคนโอเดตเขาเงียบไว้เขาไม่อยากจะให้ใครรู้
พักก่อนเนาะขี่รถไถก่อนลูกเอ้ยขี่คันเดิมเลยดีละมีเงินในบัญชีดีกว่ามีรถใหม่นะ เก็บเงินไว้เยอะๆ
<laughs>
ตายังตุยๆอยู่เลยอ่ะ วันนี้มาใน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 ตรีมปูพงศิษฐ์ เราอยู่ที่ไหนนะน้องตำมั่ว
ตำมั่วค่ะ
ตำมั่วตำซั่วเอาแรง
ตำมั่ว
ยังตำไม่ได้เลยอะทุกวันเนี่ยอยากตำนะแต่ยังตำไม่ได้
แต่โดเขาตำทุกวันยังไง
เพราะว่ากินส้มตำยังไม่ได้เสียใจจังเลย
โดผู้ชายตำทุกวันยังไง สารมากชีวิต
กินไม่ได้ น้องนุ่นชิมสิตำมั่วหนึ่งมาแล้ว
ผมจะชิมให้ดูนะคะทุกคนตำมั่วเยโอเด็ดกินไม่ได้
โอเด็กกินปลาร้ายังไม่ได้เสียจุยรุยงุย
อืม
อ่ะ
นัวมาก
จ้วงเลยจ้ะจ้วงเลยจ้ะทำไมกินเผ็ดน้อยอ่ะดูเป็นแบบมันไม่เลิศ
นัวมาก ผู้ดีเขากินกันไงคะ
อืมหมูยอทอด อันนี้ ของโปรดกูเลย หมูกรอบทอดน้ำพริกข่า น้ำพริกข่าแบบเหมือนของแป้เลยเนาะ มาแล้ว ไก่ทอดปกติกินแต่ไก่ดิบนะคะ น่ากินก็
น่ากินมาก
โอ้มา น้องนนท์แย่งกินเด้อช่วยกันกินเด้อโจ๊กข้าวเหนียวใจมือเลยนะ
บะกินบะกิน จกเลย
ใจมือเลยนะ
ซอยเลย
ขนมไหมจุ่มพนักน้ำพริกขานี่จ้ำเมอเลยจ้ำเมอน้ำพริกขา
จำมืออืมมะอืม
อืม หมูทอดเจียงไฮ้ อืม
อืม
อยากกินนะเนี่ยแต่กินไม่ได้เลยจ้ะ
บอกลง กินได้สักอย่างอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้จำมือจำมืออืม
หมูยอ
หมูยอจ้าหมูยออืม
เฮ้ยห่อนห่อน
มึงก็ใจซ้อมกับอีนี่ใจมือยังบ้านเอิบ
อันนี้ยังไม่กล้าจับนะ
มาเป็นอย่างเอาลิ้นตวัดเลยเหมือนปีสาว <laughs> เรียนแบบพี่สาวคนหนึ่งค่ะ
เหมือนบอมบอมบอม
ท่านหนึ่ง อ๋อเหรอ
อันนี้ปลาร้าหรือเปล่าเนี่ยเอาปลาร้าน้ำมนต์กินเลยโอเล่กินมาได้ปลาห้า
เออป่าห้าเอามาให้กู อืม
หน้าพากยังมาหายเจ้ะ
อืม
หมูทอดเจียงไฮ้หม้อเหมาะตึงล้ำของเหนือ อืม
สะบัดหัวด้วยกันเวลากินนะ
อืม
เออ อันสะบัดหัวฉีกเอาลิ้นตะวัดนั่นรอบทีเดียว เคี่ยวกับตะวับ
ใช่พัดลมป่ะ ใช่พัดลมเป่าป่ะ
อืม
ฮ้อนน่ะ
มึงกับเป่าเอากะ
จำเมอป่ะห้าดีกะอยากกินป่ะห้า
อืมจำมือไปเลย
หน้าผากเป็นแผลเนาะ
เออ
อืม หมูยอ
หมูยอหมูยอหมูหมูยอใจ
อืม มันรส อยากกินส้มตำ
อืม
ข้าวมื้อแรก เอารถไปทำมา
<laughs> ห่อนห่อน
ฮ้อน
ปลาหลวงห่อน มึงก็เอาเป่าพัดลมกะ
จะปิ่นเตาเมื่อบ่ายแล้วนั่งกิน
อืมมากินกินเลยเจ้าน้องนนท์น้องนุ่นมันจะกินไก่ซดน้องนุ่นกินไก่ดิบ
กินด้วยกัน
มากิน
เดี๋ยวหาจิ้นน้อยๆก่อน
เออนะเอาไปเลยคนละจิ้นไปเลย
เอาจิ้นไม่กู
บอแบ่งกันคนละจิ้นนะเอาไปเถอะมาผมจีมดเรากินนะ
อืมเอาเลยนะคะทุกคน
น้องนุ่นจะกินไก่โชว์แล้วกระโดดคอตัวฮักคอตัว ฮักคอเลย <laughs> เหมือนยีบอมเนี่ยเลย
ใส่ปลาร้าค่ะใส่ปลาร้า
เจียวบองเจียวบอง
จะบองโยเด็ดกินไม่ได้น้องนุ่นต้องกิน
โอ้เด็กกินไม่ได้ปลาร้า
ปลาร้า
เมาะอ่ะข้าวเหนียว
หมูหนาวเนาะ
โจ๊กข้าวเหนียวกำ เมาะนะ
อืม
เป็นไง
ปลาร้ากลิ่นขึ้นจมูกอ่ะ
หอมตื้อตึงเนาะไก่เนาะ
อืม
คูเมอร์แล้วเด้อ น้ำพริกข่าเมาะ น้ำพริกข่ากับ ไก่ทอดแม่น้ำโขงว่ะ
บอกเอาลิ้นตวัดไม่เชื่อสะบัดคอด้วย
มาตอนหิวอะไรก็แซ่บ
กินไก่ไม่ใช่เอานิ้วเนี่ยต้องลิ้นตวัดด้วย
หมายถึงใคร
โอเด็ดไง
อ๋อ
<laughs> เหมาะแต่
ไก่ฮ้อนๆมาแต่ มาซูมมาดูไก่ดู อันนี้ส่วนสะโพกนะคะ ร้อนมาก แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มหวานๆนี่ มะ ที่สุด
ตวัดนะ <laughs>
ปกติเรียบร้อยอยู่ในปลายเนี่ยไปเลยครับ ไปกินไอติมต่อเหรอ
ใช่
จะกินเหรอ
ตะเวนสิน จริง คนไฮโซต้องกินของหวานปิดท้าย
มาสเวนเซ่น
เกิดพรุ่งนี้พี่เกิดพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรวันนี้กินก่อน
เออมึงเกิดมันผูกกูจะมาวันนี้อย่าง
กินไปให้จบก่อน
น่ากินมาก
พอโอเดสซัง
เที่ยววันนี้ มีมีอะไร ลูกคุณหนูเขาอยากกินสเวนเซ่นก็เลยต้องมากินกับลูกคุณหนู
คนไฮโซ
ที่จริงโอเดตชอบกินไอไอติม ไอติมล็อกเข็นที่มันปิ๊บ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 แบบมึงก็กินก็ไอติมตัดน่ะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเอาไม้แตงอ่ะ
แบบแบบอันนั้น
อร่อยนะ
แบบไอติมไอติมตัดเป็นก้อนเป็นแท่ง
อ่า แม่น ทีนี้บอกใครมีแล้วเนาะมาหันเนาะ
มีแล้วต้องบ้านเอิบต้องไปว่าออกไปบ้านตุ๊กเอิบหน่อยอ่ะมีอยู่
แม่น แล้วก็เอาไม้เสียบลูกจิ้นแตงนะ
เออ
ล้ำ
สาวบาท
สิบบาท
สาวบาทมันมีขายอยู่ต้องออกไปบ้านเอิบนะ
นะ สมัยเมื่อก่อนห้าบาท สมัยเมื่อก่อนน่ะตอนตอนกูเป็นออนสองบาท เหมือนนี่ได้แปลง
แล้วกินนี่เห็นก็
กินยังแฮมสตาร์บัคเนาะกินแฮมกินติ๊กติ๊กลูกคนรวยอี
กะลานติดติดกัน
อืมแล้วก็ เอ็ม เค ต่อเนาะ แล้วก็เดิน
มาต้องไปโจบตีบาร์บี้ก่อน
บาร์บีคอนอืมไปบาร์บีคอนแฮมกินทั้งหมดกินทั้งต้องแตกตาย นี่อันตะกี้ยังกินหมดแต่เดี๋ยวฮอพิกบ้านเนี่ยนี่
นี่เตียวรุดตูด
พรุ่งพรุ่งนี้เป็นวันเกิดน้องนุ่นนะทุกคนนะ Happy Birthday น้องนุ่นด้วย ขอให้สวยรวยปังรวยแล้วรวยอีกนะคะปีนี้ได้โบนัสมาตั้งสองแสนเลี้ยงโอเดตแค่ร้อยกว่าบาทเองงงมาก
น้องนุ่นไม่มีอะไรเลยค่ะทั้งเนื้อทั้งตัว
มาแล้วมาแล้วน้องนุ่นกินแล้วมันจะละลายแล้ว น่ารักมากทุกคน สักคำไหมคะ ข้าวเหนียวมะพร้าว เอามาคนละกำแย่งกัน
เบา
แย่งกันแน่
มากินกันที่
ตอนไหน หรือไม่กินนู่นไม่กินนี่
อืม
น้องนุ่นไม่กินหวานนะ
แล้วกินน้ำข้น
แต่ซดนมข้น น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลเลย แต่ปลาต้องโกขอน้ำข้นเยอะๆ